มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตือน ยี่สิบหก จังหวัด พื้นที่เสี่ยงฝนถล่มหนักถึงหนักมาก กรมอุตุนิยมวิทยาเผย แผนที่สำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ ได้แก่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร อุดรธานี หนองบัวลำพู กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ ขอให้ประชาชนพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ทางนี้นะคะประชาชนสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมและข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณ ข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ